สวัสดีครับทุกคนนี่อยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดห้าวันเหมือนเดิม วันที่สามแล้วตอนนี้ก็ตอนมืดแล้วด้วย ที่สามตอนมืด ถ้านั้นเอาชีวิตรอดหกวันเลยแล้วกัน อืม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด หกวัน ผมค่อยไป เปลี่ยน ไอ้พวกชื่อคลิป พวกมาครับเอาชีวิตรอดอีกสามนั่นน่ะ ไป โอเคผมก็อาจจะทำแบบอะไรเพิ่มใจตรงนั้นผมทำอะไรใหม่ๆเพิ่มแล้ว วันนี้วันที่สองหรือวันที่สามอะ สี่แล้วน่าจะสี่แล้ว อืมท่านผู้ชม จะพาไปดูอะไรใหม่ๆผมทำไว้โดยที่ผม ผมจำไม่ได้ว่าอันนี้ผมให้ท่านผู้ชมดูไปอย่างไอ้เจ้าต้นไม้ แปลกๆประหลาดที่ผมทำขึ้นมา กำลังว่าต้นไม้ผมลองไปดูไกลไปคนอื่นนะ ผมว่าในดู กลมกลืนมากเลย ดูกลมกลืนอย่างนั้นก็เพื่อให้มันกลมกลืนกว่านี้อีกแล้วให้มันกลมกลืนมากเพราะฉะนั้นอีก ปลูกไว้เลยนี่ เมื่อมันเต็มเต็มบ้านเราจะได้เหมือนเป็นต้น ยักษ์ไม่เหมือนต้นใหญ่อะไรนี้ครับท่านผู้ชม ผมจะใส่ไว้เพื่อให้มันดูแบบดีๆเลยเนี่ยผมมันจะได้แบบ สมจริง อะไรเนี่ยผมพยายามติดตามต้นไม้อะไรแบบนี้ ให้เพื่อดูสมจริงขึ้นอย่างนั้นก็แค่นี้พอละเฮ้ยท่านนี่ผมก็ทำไปแล้วนะให้คนดูไปแล้วหรือยังไม่รู้อ่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ วันนี้อุตส่าห์ลงทุนทำแล้วก็ ท่านผู้ชมเห็นกันยังหน้าข้างหลัง มันเจอบ่อน้ำต้นใหญ่ๆอ่ะ แล้วผมก็ขุดเอาไว้ไปแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมขุดไปแล้วนะขุดไปแล้ว โอเค แล้วผมจะขึ้นไปยังไงเนี่ยช่วยด้วย อ๋อ โอเค ขึ้นได้ละ อืม มาเลยอย่าลืมดูมังกรนั้นนี่ทุกคนยังไม่ได้ดูเลยใช่ไหมเนี่ย ดูมาถึงขนาดนี้แล้วก็กดไลค์ด้วย เหมือนมันเหมือน ต้นไม้ใหญ่แถวบ้านฮะ ขนาดต้นไม้ใหญ่แถวบ้าน ยักษ์ใหญ่ไฟกระพริบ ไม่ใหญ่แถวบ้านแล้วต้นไม้นะ ผมว่าผมเจอ ที่ทำห้างแล้ว ห้างที่ใช้อยู่นั้นล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ห้าง แบบ อันนั้นนะไม่ใช่ห้างแบบนั้นนี่ นี่ทำแบบสมัยคนโบราณให้ชัดเลยเนี่ย ไม่เป็นไรนะทำทำไปเถอะตั้น โอ้ก็ได้ โอเคกลับมาเข้าเรื่องต่อ เพื่อท่านผู้ชมอย่างนั้นก็ขุด ขุด แล้วก็ขุดไป วันนี้สูงจริงๆทำห้างข้างบน นะครับแต่ แต่ก่อนที่จะทำนะครับท่านผู้ชม นี่เราก็อย่าลืมเนี่ย โอ้โห จริงๆว่าโอ้ปลูกเยอะไปไหนเนี่ย นี่ชาวบ้านผมไม่ใช่บันไดธรรมดาด้วย แต่น่าจะผมน่าจะให้ดูไปแล้ว ผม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  ผมจะนึกว่าลืมอะไรไป ทำทางขึ้นห้างข้างบนสูงๆเสร็จนี่ทำบันไดเสร็จแล้วจะทำห้างขึ้นไปข้างบนสูงๆตรงนั้นเขาจำได้เห็น โอ๊ยไม่ใช่จะลงเหมืองจ้า อือฮึ อ๋อ นกแก้วนี่ โว้ โอ้ที่ผม
นี่ก็มียำโลนะลูก
ยังไม่กินนะครับ ถ่ายคลิปอยู่ โอเคถ้าเป็นต่อเมื่อกี้มือถือยาย โอเค ไหน อ๋อพอดีเลยนี่ นี่ก็ผิดตรงไหนนิดนึง ทุกคนได้บ้านแล้วนะ ไม่ได้ทำห้างแล้ว เออ ได้ที่นี่พอในการทำห้างแล้วนะ
น้ำส้มก็มีนะ
ยังไม่กินนะครับ โอเคทุกคนเมื่อกี้ ผมบอกแล้วว่ายังไม่กินน้ำส้มโอเค เดี๋ยว อืม อ่ะ นะ เดี๋ยวก็นี่ นะครับ คาตัวค้าบนห้างนี่ไม่ได้เพราะว่า จะใช้แคมป์ไงเผื่อแคมป์แต่เรากลับบ้านไม่ทันอะไรนะเผื่อแต่ยังใกล้ๆตรงนั้นหรือมันก็อยากลองมาอยู่บนน่ะ ไอเดียดีนี่ อืม ผมอาจจะไม่ได้สร้างเป็นคนสร้างสวยอะไรขนาดนั้นเหมือนหรอก นะแต่ก็พยายามจะทำสวยอยู่ โอ้ แต่จริงในแบบอีเกียเราบอกผมก็ทำได้ แล้วทำไม แล้วทำไมในอีเกียเราบอกทำบ้านได้สวยจังวะ อืม โอ้มันทำสวยแล้วโอเคไม่แล้วเมื่อกี้คือ เมื่อกี้พูดถึงเกม Roblox เฉยๆ โอเค ได้บ้าน สักที เกือบไปแล้ว เกือบตกไปแล้วไง โอ้โหเฉียวแล้วครับท่านผู้ชม วันที่สี่นะ โอเควันที่สี่วันที่สี่นะ เออท่านผู้ชมเดี๋ยวผมว่าจะรอ วันนี้แหละ ไม่ต้องอะไรมาก ก็โยน นี่แหละก็ขยายเพิ่มมันอีกนิดหน่อยดีกว่า โอเคท่านผู้ชมได้แล้ว โอ้ตรงนั้นเห็นบ้านตัวเองเลยเรา บ้านแล้วด้วย อ๋อโอเคเดี๋ยว อ่าโฆษณา โอ้โฆษณามาเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเว้ยไม่เอา เฮ้ยไม่เอานะเว้ยไม่เอา โอ้ผมกดข้ามไม่ได้โอเค กดข้ามได้แล้วเมื่อกี้มันอาถรรพ์จะชัดเลยอาถรรพ์ โอเคท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวหลุดจากตัวครับ เออครับท่านผู้ชม น่าจะยังไม่มืด ปล่อยทำคนล้นกรีดต่อ ไม่สิมันทำอะไรวะเนี่ย เสียงนกก็รบกวนเหลือเกิน เฮ้ย อยู่ที่ร้อนนะ ทำไมผมไม่วาง ทอดไว้ประมาณแล้วผมไม่ทำเสา ทอดไว้ประมาณนี้วะ ไม่ใช่ อ้าวเฮ้ยท่านชมวางแล้วนี่ นี่มันจะได้เป็นอะไรอ่ะมันเกิดเป็นมันคืออะไร มันคืออะไร มีใครรู้ว่ามันคืออะไร ตกแต่งเหรอ อ๋อตกแต่งตกแต่งก็ได้ตกแต่ง เออตกแต่ง ไปกันดีกว่าเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นานเลยมันเริ่มเห็นมันเริ่มน่ากลัวแล้วเนี่ย อยากลงอยากเจอถ้ำแล้วอ่ะ ลงเหมืองขุดเหมืองไปลึกๆก็ยังไม่เจอถ้ำสักทีเลยครับท่านผู้ชม ทุกคนครับอาจมีคนถามว่าทำไมผมไม่ขุด แบบพวกฐานตรงเนี่ยตรงบันไดเหรอ ผม ขี้เกียจทำทาง อ่าไม่ขี้เกียจก็ได้ขุดก็ได้ นะผมอาจจะไม่พอใจ ขัดใจผม อ่าปิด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 ไปเลยปิดไปเลย อ้าไม่ทันอ่ะอ๋อเดี๋ยวตั้งอยู่ โอเคลงไปกันเลย เดี๋ยวหนึ่งคนนี้ต้อง ระวังมาก อ่าโอเคได้ละ เออถ้าตอนนี้ผมก็ต้องเดินแบบระวังตัวก่อนนะเพราะว่า อาจจะมีเจ้าน้องเขียว มาตู้มเราได้ทุกที่ทุกเวลา อันโอ้น่า ถูกใจนึกว่าเพชรอะ เฮ้ยท่านผู้ชมพูดไหมกันต่อ ผมว่าจะไม่พูดสักพักหนึ่งเลยแหละจนกว่าจะขุดเจอถ้ำหรืออะไรนะ เอาชีวิตรอดห้าวันเหมือนเดิมนั่นแหละ วันที่สี่อะไรแล้วก็ เออวันที่สี่ยังเป็นอุปกรณ์เหล็กอยู่เลย อีกวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายเป็นวันนี้นะหกวันเราไม่เอาวันที่หกละ ห้าผมจะสร้างอะไรต่อได้มั่ง ต้องรีบละ รีบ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 ทำรีบขึ้นรีบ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 แล้วก็รีบเถอะ รีบขึ้นเถอะรีบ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  รีบก่อนที่จะมืด จะไม่สามารถลงทำได้ วันนี้ วันนี้ห้าผมจะไม่ยอม นอนเลย เออท่านผู้ชมผมขึ้นมาแล้ว ถ้าผมก็มีเรื่องที่โคตรเศร้าน้องน้องผมโทรศัพท์คือพัง มันดันโดนมันโดนน้ำอยู่นะก็หกใส่เฉยเลย เออ เออ เออเออ เออ โอ้มาแล้วโอ้ย โอเค โอเคต่อเลย ไม่น่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอ้ตอนนั้นหนูว่าจะแบบ โอ้ สว่างเนี่ยผมว่าจะทำเป็น กำแพงกั้นไว้เหมือนกันสักหน่อยแต่ กำแพงแบบพวกต้นไม้จะเสียดาย มันวันดันหมดวันที่ห้าก่อน อืม โยนทำไม โอ้ย เหนื่อยจริงๆนะ โอ้ยผมจะเก็บของแล้วล่ะ ต้องรีบเก็บก่อนที่ จะถึงเช้า เต็มนะของ